แดงเม็ดนี้ครับ14 กะรัต14 กะรัตแก่ๆเดี๋ยวช่างดูอีกทีนึงเลย14 กะรัตโอ้14 กะรัตแก่ๆ14 กะรัตแก่ๆ เวลา14 กะรัต ประมาณ13 กะรัต90 13 กะรัต95อะไรทำนองนี้ผมใช้ ลูกน้ำหนักอย่างนี้ ราวๆ14 กะรัต เม็ดนี้ก็ไม่เล็กครับไม่เล็กครับ อาจจะมีภาพหายเป็นบางช่วงครับ ภาพหายเป็นบางช่วง สวยครับสวย อยู่กับของสวยๆงามๆครับผมอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ดูไม่เบื่อครับ30 กว่าปีอยู่กับวงการพลอยมาเนี่ยครับ ดูไม่เบื่อครับเราเป็นของสวยงาม มัน พูดไม่ได้ครับ แต่อยู่กับผู้คนผู้อยู่ผู้หญิงสวยบางทียังเบื่อคำพูด สวยแต่เขาบ่นเราเราก็ รับฟังไม่ไหวแต่พลอยนี่มันไม่พูด มันสวยอย่างเดียวครับ เราก็เนาะ สวยอย่างนี้สวยอย่างนั้น เขาก็ไม่ตอบมาแต่คนเนี่ยอยู่กับคนสวยบางที พูดมากตอนแรกๆก็ดีครับความสวย พออยู่กับคนสวย ไปมาก็ขี้งอนมั่งพูดมากมั่งแต่อยู่ก็พลอยนี่ครับ สวยอย่างเดียวครับไม่พูดไม่ว่าเราก็ชื่นชมอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นการพูดแบบเรื่องจริงให้ฟังครับ หลักสัจธรรมนะครับ คนก็มีปาก ที่จะพูด ยิ่งคนสวยแล้ว เขาก็ยิ่งพูดเยอะ นะครับพูดน้อยก็มีครับแต่บางทีอาจจะเจอคนพูดเยอะก็ได้ นี่ครับพลอยเม็ดนี้สวยครับสวย มันหน้าฟางครับหน้าฟาง หน้าฟางแดงอาร์ต ต่อไปจะหาหน้าฟางๆอย่างนี้หายากครับ นี่วันนี้เราไปดูใน กุเรามา อยู่ในเกะเรามาครับ บางทีเรามีพลอยเยอะจนงงว่าจะเอาเม็ดไหนถ่ายคนถามก็หลงหลงลืมลืม พูดเหมือนคน เศรษฐีเลยนะ <laughs> ครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจงจันทร์จังหวัดจันทบุรีเสียงจะแห้งหน่อยครับ